อัดอั้นอัดอั้นไปเลยอ้าววิ่งเลย เออ เออ <laughs> ต้องมากระโดดใส่แม่อุ้ย แม่เจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Pope and the president too, and the fancy pants banker in his three-piece suit. The big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops.
เออ
The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. A can the size of Canada can't
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงสวัสดีค่ะสวยๆอืมเก่งอ่ะอ่ะเร็วๆอ่ะสวัสดีค่ะอีกทีดิ โอ้ยเก่ง จะเอาขนมมารางวัลอย่างเดียวอ่ะ
Death and taxes and everybody poops.
อืม
Some days it's easy, other days it's hard. But
เออมีขนมเท่าไหร่ก็หมด ตายเลย
If you're not pooping, then it means you're probably dead.
นี่ อุ้ยป๋าวิ่งแล้วนะ ป๋าวิ่งแล้วนะ อุ้ยอุ้ย
The destitute and homeless have to do it, it's true.
อุ้ย
But even all the wealthy people
โอ้ยโอ้ยรองเท้าหลุดแล้ว แม่ใส่ให้ไม่ดี
Everybody
เอามาเอามาเอามาให้แม่เก่งมาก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  มาจากไหนเนี่ย ไปรับมาจากไหน โอ้โห ปล่อยปล่อยปล่อยใจก่อนดิ
Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody
โอ้ยแม่ชน ไอ้เก้นซวยแล้วไปไม่ได้แล้ว โอ้ยดังปึกตีลังกาหงายท้องดังปึกพาเพลินอ่ะ
The truth of the matter is everybody poops. Famous brain surgeon has to leave his lump, and the
ชิคเก้นไปแล้วชิคเก้นมันกลัว ไม่ยอมเล่นกับพาเพลิน
Even if they don't admit it, everybody poops.
เข้ามาดิพาชิคเก้น เก้น พาเพลินอย่าออก อ่ะ
Death and taxes and everybody poops.
พาเพลิน ไมเก้นมันอยู่ไหนไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวก็ไปลงบ่อน้ำอีก ใช่ไหมมาเพื่อลงบ่อน้ำ โอ้ย
The destitute and homeless have to do it, it's true.
กลายเป็นคู่ซ้อมกับพี่เกอร์ไปละไอ้เกอร์หนี เกอร์หนีเข้าไปไหนได้อะเกอร์
Everybody poops. Everybody poops.
ใครร้องเกอร์ร้องเหรอ เสียงเอ๊ะเสียงอิงอะ เสียงคางเสียงคาง มานี่มานี่มันจะโดนโต๊ะ ออกมาทางนี้มาลูกมา เหนื่อยเหนื่อยอะกินหนมกินหนมเดี๋ยวแม่ไปเอานี่ให้ดีกว่าเอา เพดิกีกินไหม ไม่กินเลยเหรอเออไอเด็กสองตัวนี้มัน อ๋อโอเคแล้วเข้าใจแล้วเขากินอาหารคนเขาก็เลยไม่ค่อยกินอาหารของหมาไปไหนแล้วก็ ก็ ไปละเอาไงเล่นอีกเปล่าแม่ปล่อยพี่เขากลับบ้านแล้วนะ
นี่ไง
ชิคเก้นไม่ยอมเข้ามา อยาก เออ ใช่ แต่ทีนี้ไม่อยากปล่อยรถชน มาเก้นเก้นไม่เข้ามาเหรอ เออ อาปะอาอาก็กลับบ้านแล้วมาใหม่นะนั่นไงเขาจะไปเล่นกันเนี่ยเห็นปะเขาจะวิ่งกันสองคนพี่น้องเขา เนี่ยเห็นไหม แล้วอย่าลงน้ำนะสงสารพ่อจริงๆเลย เออไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเตรียมลงน้ำโคลนแล้วสักพักสภาพเดี๋ยวก็รู้ นี่ตรงเนี้ยมันเคยนี่ไงเห็นไหมมันเป็นบ่อปลาของแพนด้าเห็นไหม นี่นี่ไปแล้วแต่ว่ามันลงไปแค่นี้ มันลงไปแค่ขา เดี๋ยวมันไปต่อ เนี่ยไม่ต้องมาแอบดูน้องเลยดูดิเห็นไหมเนี่ยดูขาน่ะ โอ้โหเหม็นมาเลย ฮะไปเลย ไม่ต้องทำตาเหลือกไปเลยไปเออกลับบ้านไปอาบน้ำเลยน่ะขาโอ้โหโอ้โหดูดิเห็นไหมนั่นน่ะท่านผู้ชมโอ้โหไปเลยนะ